โอ้มาดูครับ นี่คืออาณาจักรเฟื่องฟ้าสาวิตรี เยอะมากนะครับ ดู ยาวไปนี่ โน่นฝั่งโน้นอีก เป็นร้อยกว่าต้นนะ หลายร้อยเนี่ย แล้วใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ พามาดู โอ้โห แต่ละต้นนะเก่าๆแก่ๆทั้งนั้นเลย ทรงดีด้วยนะครับ นี่ดู เอาไปตั้งโชว์ได้เลย นี่ครับ อันนี้ก็กำลังสร้างนะครับ เก่าแก่มากดูดิ โอ้โห ซากเขาคือแบบ ต้นนี้สวยนะครับ สวยมาก ถ้าทำจบแล้วก็น่าจะสวยจริง นี่ครับ เยอะมากนะครับ ข้างในอีก มาเลือกได้เลยนะครับ อือหือ สวยต้นนี้ ชอบต้นนี้ นี่ครับ มีหลากหลายนะครับ ทั้งเฟื่องฟ้าทั้งสาวิตรี โอ้โห มีซาลาเปาด้วย โอ้ สวยงาม เนี่ย ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่ทุกต้นนะครับ โซนนี้ โซนนี้คือใหญ่นะครับ โอ้ แต่ละต้นแต่ละตอ อืม บึกบึนเหลือเกิน ใส่กระถางนะครับ พร้อมโชว์ ยกไปโชว์ โอ้ มีกระรอกปีนด้วย นี่ครับ ข้างใน โอ้ สวยสวยสวย <laughs> นี่มีกระรอกด้วย โอ้ครับ ใส่กระถาง นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อย โอ้โห เพียบเลย นี่ครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม นี่กำลังสร้างนะครับ ฝั่งนี้กำลังสร้าง กำลังสร้าง นี่ข้างๆก็จะมีเข็มมีอะไรเยอะด้วย นี่ครับ เอามาให้ชมนะครับ โอ้โห ขี่ผ่านมามาเห็นแล้ว มันใหญ่ มันอลังการดีจริงๆ นะครับ สวนเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะครับ อันนี้สวนนี้อยู่ที่คลองสิบห้านะครับ ที่คลองสิบห้า ก็จะมีไม้ช่อไม้อะไรอยู่ฝั่งนี้เยอะเลยนะครับ นี่ เอามาให้ชมนะครับ ความอลังการ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวข้ามถนนไปถ่ายฝั่งโน้นมาให้ดู เนี่ยครับ สองฝั่งนี้ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อือหือ โน่นครับ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ สำหรับสาวิตรี โอ้ ใครสายดอกนี้มาเลยครับ นี่ต้นนี้สวยนะครับ ใครสนใจต้นไหนก็ดูไว้ครับ เดี๋ยวเผื่ออ่า เดี๋ยวผมเผื่อถามเจ้าของให้นะครับ โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับ